และของฝากแม่
อืม
น้องมันเอามาแต่หยังวะ
น้องหัวคู่ นี่บ้านเตื้อมก็
อำเภอบ้านผือ
อำเภอผือ
อำเภอบ้านผือหยังจิ้งหรีด อืม
จิ้งหรีด โอ้ยตายหมด
เด้มัน
อืม
ใส่ขวดนี้มานี่
อืม
สองขวด
จังว่ามันตาย
มันก็เหงาล่ะ
จิ้งหรีด เขาไต่เอาวะมันเพิ่นเลี้ยงวะ
นี่ว่าเลี้ยงล่ะเพราะว่าเขาเจ้า แถวนั้นเขาเจ้าเฮ็ดเกษตร
นี่อันนี้ยาม แม่เป็นเด็กน้อย ไถเพิ่นไถนาเก็บอันนี้
อิหยังล่ะแมงหยังอะ
จิ้งหรีด
อ๋อจิ้งหรีดก็ว่า เหงาหลายตายหลาย
จิ้งหรีดดำ
มันบ่แบ่งเป็นสามขวดเนาะ
นี่ ฮ้องเสียงดังแท้เดะนี่
อืมอืมแม่นอยู่
เสียงดังตัวน้อยน้อย
แหลม อันนี้ก็เป็น อันเขียดเด้นี่แม่สอบนี่
อืม
นี่อันมันใส่ถุงปุ๋ยมาเอเลยใส่ด่าง
อืม เขียดอีโม่จ้ะ
อืมใส่เออ
นี่เขียดอีโม่
จักเขียดหยังเขียดหยังบ่รู้อะ
เขียดอีโม่ตัวน้อยน้อยโอ้ยว่ามันลูกแม่เดียวกัน อีโม่
น้อยลงหลอดลงเด้
อืม
เอื้อยเอาน้อง น้องเอาเอื้อย
โอ้
ครัวเดียวกัน
อืมลูกแม่เดียวกัน
อืม เลยหลอด มันบ่ได้ไปทางไหนเดะ ลองมันไปทุ่งอื่นไหม ลูกมันสิใหญ่กว่านี้
ต้มน้ำเดือดๆก็เอามาลวก ลวก
อืม
ลวกเอา อันนี้ก็ลวก
คือสิบ่ตายหรอกมั้ง
บ่ตายดอกฮอดมื้ออื่น
อันอันเขียดแม่สิเฮ็ดหยังอะ
อ่อม
อ่อมติ อืม
สังยายเจ้าป่นดินป่นเขียด
อืม
ป่นเขียดอีโม่
โอ้กระสอบ อันนี้พรมน้ำอยู่พรม พรมน้ำไว้อยู่
โอ้เอาน้ำ ใส่ล้างก่อน
น้ำประปาบ่ มันสิบ่ตายบ่
อืม ตายก็คั่วกินข้างนอก
อืม
มันเน่ามันนี่